OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังบาริล่านะตัวของฟรีอินเตอร์นะครับผมนะทุกคนน่าจะมี โอเค บาริล่าเนี่ยไม่เคยเทียบมาก่อนนะเดี๋ยวหาตัวที่ดีสุดก่อนแล้วกันนะตัวที่ดีสุดผมว่าน่าจะเป็น 96 นั่นแหละ นะ96นั่นแหละ box to box เกือบหมดเลยมั้งเนี่ยนะโอ้โห96ดีกว่าว่ะ ชัดเจนเลยว่ะ9เออนี่96เหมือนกันเว้ย อันนี้96เหมือนกันเว้ย96เหมือนกันได้และบอกกับตัวตัวนี้ได้เกมรุก นะฮะได้ความโค้งได้ speed ต้น ได้ stamina แต่โหแต่เกมรับตัวนี้กินว่ะ ตัวนี้กินว่ะ นะฮะตัวนี้กินว่ะ box to box stamina ตัวนี้ได้ เกมรับ เอาง่ายตัวนี้ค่อนข้างครบเครื่องกว่านะ เกมรุกตัวนี้ได้ ครองบอลตัวนี้ได้ นะฮะ speed เหรอ speed ต้นได้ตัวนี้ นะฮะ stamina ตัวนี้แต่ ถ้าเป็น box to box เนี่ยต้องให้ตัวนี้ว่ะนะมันคือ box to box มันสไตล์ที่วิ่งเยอะวิ่งทั่วสนาม เกมรุกปีกซ้ายปีกขวากลางรับมันไปได้หมดนะฮะข้อดีของตัวนี้ก็คือมันช่วยเกมรับได้เยอะนะครับผมโอเคได้แล้ว ได้แล้ว96นะ95เวอร์ชันนี้95เวอร์ชันนี้ ว้าว ก็ยังสู้ตัว96ไม่ได้นะครับผม ก็ยังสู้ตัว96ไม่ได้อยู่ดี นะแต่บาร์ล่าส่วนใหญ่มันก็99นะรวม boost นะ รวม boost มันก็จะ99อยู่ โอ้โหสู้ไม่ได้เลยว่ะ ตัว96ค่อนข้างดีตัวเนี้ย ค่อนข้างดีเลย นะ เออนี่96เหมือนกันเว้ย เฮ้ยมี96หลายเวอร์ชันเหมือนกันนะบาร์ล่าเนี่ย แต่คนไม่ค่อยเห็นคนใช้นะ ชัดเจนนะครับผม ตัวนี้จะได้ balance ได้ stamina ได้ speed ต้น ได้ความโค้ง ได้เกมรุกตัวนี้จะได้เกมรับที่เพิ่มขึ้นมา ผมว่าเอาชัวร์ๆนะ box to box อะตัวนี้โอเคกว่า นะ โอเคกว่า วิ่งลงช่วยเกมรับก็ได้ เกมรุกก็ได้ นะครองบอลก็ดีจ่ายบอลเนี่ยเท่ากันอยู่แล้วนะความเร็วก็เท่ากันนะจริง speed ต้นห่างกันนิดหน่อยนะมันจะห่างตรง balance นี่แหละ balance stamina แต่ก็ไม่เป็นไรนะตัดด้วยแล้วกับตัว โอเคตัว 96เวอร์ชันนี้ดีกว่า นะฮะ เป็นตัวที่เทียบไม่ยากนะจริง นะเทียบไม่ยาก ด้วยสไตล์ด้วยอะไรหลายอย่าง โอ้โหทำมาทรงนี้ อุ้ย 95เวอร์ชันนี้ นะ ได้เลี้ยงบอล ได้ความโค้ง ได้กระโดด ได้แข็งแกร่ง ได้เกมรับอย่างละหนึ่งนะฮะ แต่ตัวนี้จะได้ครองบอลกระจายบอลที่ค่อนข้างจะเยอะกว่า นะครับผมค่อนข้างจะเยอะกว่าเอาง่ายตัวเนี้ยลดครองบอลลงนะลดครองบอลลดจ่ายบอลมาเพิ่มจบสกอร์ซึ่งมันไม่ตรงจุดนะ เพิ่มจบสกอร์เพิ่มลูกโหม่งมันไม่ตรงจุดนะครับผมนะแต่มันมาได้เกมรับนิดหน่อยนะเอาจริง นะได้แข็งแกร่งได้กระโดดโอ้โหสองเวอร์ชันนี้ผมว่า เลือกยากอยู่นะแต่ตัวนี้95ตัวนี้96แต่มันดีทั้งสองแบบเลยนะ มันดีทั้งสองแบบ นะครับผมมันดีทั้งสองแบบเลยว่ะ นะแต่เกมรับก็ห่างกันแค่หนึ่งแต่จ่ายบอลว่ะเออว่ะไอตัวที่ห่างเยอะๆก็คือจ่ายบอลและบอลกับตัว นะฮะจ่ายบอลและบอลกับตัว ตัวนี้จะเป็นบวกจบสกอร์ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะมันไม่ได้จะเป็นลูกจบพวกจบสกอร์ลูกโหม่งความโค้งอย่างเงี้ยไอ้ลูกตั้งเตะอย่างเงี้ยมันไม่ได้จำเป็น นะฮะ แล้วก็ มันดีตรงที่ว่าแข็งแกร่งเนี่ยมันเพิ่มจากสีแดงเป็นสีส้มได้ถือว่าสุดอยู่นะ นะฮะ แม่สองเวอร์ชันนี้สูสีแต่ใจก็เทไปทาง96อยู่นะ ใจเนี่ยเทไปทาง96อยู่สำหรับบาเรลล่า นะฮะ ฟีเจอร์เขียวเหรอ hole player ซะแล้วนะครับผม ฟีเจอร์เขียวไป hole player ก็ต้องตามนั้นนะครับผมถ้าเป็น hole player ก็ จบสกอร์นะพวกนั้นจบสกอร์พวกนั่นแหละตามนั้นเทียบไม่ได้แล้ว hole player ฟีเจอร์ม่วง box to box ก็ได้อยู่ แต่พวกฟีเจอร์ม่วงเนี่ยมันหลากหลายนะแต่ครองบอลกระจายบอลเนี่ยตัว96กินอยู่ นะอู้ตัวฟีเจอร์ม่วงเนี่ยจะได้จบสกอร์เพิ่มขึ้นมานะได้ความโค้ง ได้กระโดดได้แข็งแกร่งได้ balance ได้ stamina นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะแต่ถ้าหลักๆก็ คือ แม่ เอาจริงนะตัวนี้ก็หลากหลายเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะหลากหลายและดีด้วยนะครับผมนะฮะ ครองบอลจ่ายบอล นะครับผมความเร็วพลังการยิง stamina ไม่ได้เกมรับ ผมว่าก็ให้ตัว96อยู่ดีว่ะ นะยังให้ตัว96เวอร์ชันนี้ดีสุดอยู่ดีบาโรล่า เป็นตัวที่น่าจะอยู่ในลีก selection นะครับผม ลีกโอ้โหฟีเจอร์เขียวเวอร์ชันนี้จบสกอร์เน้นๆเลยว่ะ จบสกอร์เน้นๆกระโดดแข็งแกร่งมาทางโน้นอุ้ย แอบสูสีเพราะว่าเกมรับไม่ได้ห่างกันเยอะ เกมรับไม่ได้ห่างกันเยอะ นะฮะแต่ ด้วยความหลากหลายนะตัวเนี้ย ด้วยความหลากหลายที่ได้ทุกอย่างจริงๆนะทั้งเกมรุกจบสกอร์ลูกโหม่งลูกตั้งเตะความโค้งนะครับผม นะกระโดด แข็งแกร่งมันได้นะแต่สุดท้ายจ่ายบอลครองบอลก็ตัวนี้กินนะ speed ตัวล่าสุดกินพลังการยิงตัวล่าสุดกินแต่ก็สูสีและส่งเวอร์ชันเนี้ย เป็นส่งเวอร์ชันที่ผมว่าน่าเล่นเลยนะครับผม เพราะว่าเกมรับไม่ได้ห่างกันเยอะ ก็ไปตัดสินตรงความหลากหลายนี่แหละผมว่านะไปตัดสินตรงความหลากหลาย2เวอร์ชันนี้ถือว่าน่าเล่นเลยนะ2เวอร์ชันนี้ถือว่าเป็น2เวอร์ชันที่ผมว่าเลือกยากอยู่นะครับผม2เวอร์ชันนี้ และตัวล่าสุดล่ะ ตัวล่าสุดเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันฟรีคือตัวนี้ 95 เหมือนกันนะครับผม ตัวล่าสุดโอ้โห ก็ไม่ใช่ย่อยนะวูดแต่ล่าสุดเกมรับไม่ได้เลยว่ะนะได้แหละแต่มันสู้ตัวอื่นไม่ได้นะเกมรับไม่ค่อยได้ ได้ stamina ได้ balance ได้พลังการยิงได้ speed แล้วก็ได้จ่ายบอลกับครองบอลนะครับผม แหม ถ้าดูโดยรวมก็ เอาจริงนะ ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะเอาจริงยังสู้ตัวนี้ตัวนี้มันหลากหลายถึงครองบอลจ่ายบอลไม่ดีแต่มันก็ได้อย่างอื่นที่ผมว่าค่อนข้างโอเคนะในสำหรับ box to box กันนะก็คือพวกเกมรุกนะครับผมความโค้ง speed ต้นกระโดดแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกมรับนะฮะแหม แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ปึ๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องคิดเยอะ นะยังสู้ตัว96ไม่ได้นะครับผม ยังสู้ตัว96ไม่ได้แต่ที่เด็ดมันคือน่าจะ balance ป่าวะ ที่เด็ดมันคือ balance เหรอ ที่เด็ดมันคืออะไรเดี๋ยวดูก่อนต้องดูตั้งแต่ เวอร์ชัน96ด้วยกันอะ ตั้งแต่เนี้ย เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตั้งแต่นี่ ที่เด็ดมันคืออะไร ที่เด็ดมันคือน่าจะ balance ว่ะ balance ดีเหรอ balance จ่ายบอลครองบอล เนี่ยดีกว่าตัวนี้แน่ๆนะครับผมดีกว่าตัวนี้แน่ๆนะฮะ96เวอร์ชันนี้ 96ได้ balance ว่ะ ได้ balance ที่ดีกว่าเวอร์ชันอื่น นะฮะได้ balance ที่ดีกว่าเวอร์ชันอื่น ปึ๊บอุ้ยได้จ่ายบอลด้วย โอเค balance จ่ายบอลเนี่ยค่อนข้าง ดีกว่าหรือไม่ก็เทียบเท่าอ่ะนะสำหรับจ่ายบอล นะฮะ เนี่ยจ่ายบอล balance balance ชัดเจน balance ชัดเจนเลยฮะ balance ชัดเจนดีกว่าทุกเวอร์ชัน จ่ายบอลมันก็ไม่ได้แย่โอ้โหจบ balance เท่าตัวนี้ แม่โอ้โหไม่บวกเลยว่ะ นะแสดงว่าเล่นตัวนี้คือจบเลยนะครับผม แล้วตัวนี้คือจบนะฮะไม่บวกเลยอ่ะนะแสดงว่า แม่ก็ถือว่ายังไม่สุดเท่าไหร่สำหรับของฟรีนะครับผมก็ถือว่ายังไม่สุดนะคือที่เด็ด stat มันอาจจะยังแบบไม่ได้โดดขนาดนั้น นะบางตัวเนี่ยจะเด่นเฉพาะทางไปเลยอะไรเงี้ยนะเด่นจ่ายบอลก็จะจ่ายบอลดีกว่าทุกเวอร์ชันอะไรเงี้ยแต่นี่ก็ถือว่ายังนะครับผมถือว่ายังแต่ก็พอเล่นได้รวม boost 99 นะ รวม boost แล้ว 99สำหรับ Barella เวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันเนี้ยนะตัวนี้น่าจะ100ว่ะเอาจริงๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังก็ ยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะครับผมแต่ก็ถือว่าน่าเล่นอยู่ไม่ได้แย่นะครับผมถือว่าน่าเล่นอยู่นะโอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.